สามเหตุผลทำไมคนเลือกสร้างรายได้จากบ้านเช่าครูฮันน่าจะมาแชร์นะคะว่าเอ๊ะทำไมคนส่วนใหญ่เขาถึงเลือกสร้างรายได้จากการทำบ้านเช่าเป็นอีกช่องทางหนึ่งให้กับตัวเองนะคะ หนึ่ง เป็นอาชีพเสริม การทำบ้านเช่านะคะ สามารถที่จะเป็นอาชีพเสริมนะคะ ที่สามารถสร้างรายได้ให้กับเราอีกช่องทางหนึ่งที่สามารถทำควบคู่ไปกับงานประจำได้ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องออกจากงานประจำหรือทิ้งงานหลักที่เราทำอยู่ แต่ถือเป็นข้อดีด้วยซ้ำนะคะสำหรับคนที่กำลังทำงานประจำอยู่นะคะ เพราะว่าคุณสามารถที่จะใช้เครดิตของคุณนะคะ สามารถที่จะกู้เงินธนาคารผ่านแบงก์เพื่อมาซื้อหรือว่ามาลงทุนทำบ้านเช่าตรงนั้นได้ เพราะว่าคุณไม่จำเป็นที่จะต้องมาใช้เงินสำรองของคุณที่คุณมีการเก็บออมไว้ตรงนั้นมาทำบ้านเช่าหรือว่ามาซื้อบ้านเช่าทั้งหมดนะคะ เราสามารถที่จะใช้เครดิตตรงนี้นะคะ เป็นจุดเริ่มต้นในการที่จะทำบ้านเช่าของเราได้ แล้วก็ข้อดีข้อหนึ่งนะคะ ที่นิยมใช้กันนะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำอยู่ก็คือเราสามารถนำเงินดอกเบี้ยที่เราจ่ายให้กับธนาคารตรงนั้นนะคะ มาใช้ในการลดหย่อนภาษีได้ด้วย เหตุผลข้อที่สองนะคะ ที่คนนิยมมาสร้างรายได้จากการทำบ้านเช่าก็คือการลงทุนที่เพิ่มมูลค่าของทรัพย์สินในอนาคต จริงๆแล้วนะคะ ถ้าสมมติว่าเรามีการซื้อบ้านสักหลังนะคะ ไม่ว่าคุณจะซื้อบ้านเพื่ออยู่เองหรือว่าเพื่อการปล่อยเช่า บ้านนี้เป็นทรัพย์สินที่มีมูลค่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ตามกาลเวลา ซึ่งก็คือถ้าสมมติว่าเรามีการซื้อบ้านมาสักหลังนะคะ มูลค่าบ้านของเราตรงนี้นะคะ จะมีการเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆในอนาคต จริงๆไม่ใช่แค่ตัวบ้านเท่านั้นนะคะ ที่จะมีการเพิ่มมูลค่าขึ้นไปในอนาคต ถ้าสมมติว่าเรามีการซื้อบ้านมาเพื่อปล่อยเช่า ค่าเช่าตรงนั้นนะคะ ก็จะมีการเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆตามกาลเวลาด้วยเช่นกัน จะเห็นไหมคะว่ามูลค่าบ้านก็เพิ่ม ค่าเช่าก็เพิ่มขึ้นไปด้วยตามกาลเวลาในอนาคต มันว้าวมากเลยใช่ไหมคะ คุณจะเห็นแล้วใช่ไหมคะว่ามูลค่าที่เพิ่มขึ้นทั้งค่าบ้านแล้วก็ค่าเช่าตรงนี้นะ มันสามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับคุณในอนาคตได้นะคะ ครูฮันน่าก็เลยอยากจะสื่อให้ทุกคนเห็นตรงจุดนี้นะคะ ตรงจุดดีจุดนี้นะคะ ของการทำบ้านเช่านะคะ เหตุผลข้อที่สามเป็นรายได้แบบ passive income การทำบ้านเช่าตรงนี้นะคะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้แรงของเรานะคะ ในการที่จะบริหารบ้านเช่าหรือว่าทำบ้านเช่าทุกวัน เพียงแค่เราต้องมีการเตรียมบ้านเช่าของเราให้พร้อมกับการเช่าในครั้งแรก เมื่อผู้เช่าเข้ามาอยู่บ้านเราแล้วนะคะ เราแค่มีการบริหารบ้านเช่า แล้วก็มีการบริการผู้เช่าเท่านั้นเองนะคะ ซึ่งถ้าเรารู้วิธีการในการบริหารบ้านเช่า และรู้วิธีที่ถูกต้องในการบริการผู้เช่าที่ดีนะคะ เราก็จะได้ค่าเช่าอย่างสม่ำเสมอทุกๆเดือน และนี่เป็นเหตุผลสำคัญเลยนะคะ ที่คนหันมาทำบ้านเช่านะคะ แล้วก็จะเป็นรายได้ที่เติบโตขึ้นในอนาคตด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าบ้านหรือว่าค่าเช่าที่เราจะได้รับในปริมาณที่เพิ่มขึ้นในอนาคตนะคะ และข้อดีข้อใหญ่ๆข้อหนึ่งเลยนะคะสำหรับค่าเช่าที่เราได้มาในแต่ในแต่ละเดือนตรงนี้นะคะ มันก็จะเป็นรายได้ที่เราสามารถที่จะใช้เก็บกินได้ในอนาคตเมื่อเราเกษียณแล้วด้วยนะคะ และถ้าคุณอยากได้รายได้จากค่าเช่าตรงนั้นอย่างสม่ำเสมอแล้วก็มั่นคงนะคะ คุณต้องมีการจัดการแล้วก็รู้วิธีในการบริหารผู้เช่าด้วยเพราะถ้าสมมติว่าคุณไม่รู้วิธีที่มันถูกต้อง หรือไม่รู้เคล็ดลับในการคัดกรองผู้เช่า หรือไม่รู้เคล็ดลับในการที่จะเราจะทำให้ผู้เช่าอยู่กับเราได้นานๆตรงนั้นนะ มันก็อาจจะทำให้รายได้จากค่าเช่าตรงนั้นไม่สม่ำเสมอ ถ้าใครอยากได้รายได้จากค่าเช่าอย่างสม่ำเสมอทุกๆเดือน แล้วก็มั่นคงทุกๆเดือนนะ สามารถที่จะมาปรึกษาหรือว่ามาเรียนรู้กับครูฮันน่าได้นะคะ เพราะว่าครูฮันน่ามีคอร์สเรียนออนไลน์ในการสอนตรงนี้ สามารถที่จะทักไลน์แอดมาที่ทีมงานของครูฮันน่าได้เลยนะคะ